สวัสดีครับ Horajarn Channel งานจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีพิจิกดูดวงช่วง 24 สิงหาคมถึง 22 กันยายน 68 ในแง่มุมของการงานการเงินความรักตัวเลขโชคและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงสำหรับชาวแมงป่องชาวพิจิกก็คือเรื่องของวาสนาตัวตนของคุณนั้นคุณมักจะต้องเหน็ดเหนื่อยในการใช้พลังทางสมอง เพื่อประคองสิ่งที่คุณทำอยู่ให้ได้ดีที่สุด ในระยะยาวเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยและคงซึ่งชื่อเสียงที่ดีต่อไปให้จงได้นะครับและไม่ให้ตกกระแสอีกด้วยนั่นเองนะครับแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าไม่เหลือบากกว่าแรงสำหรับชาวพิจิกสำหรับภารกิจเหล่านี้นั่นเองมุมถัดไปนะครับในเรื่องของจิตใจอารมณ์ของคุณนั้นสิ่งที่คงความได้เปรียบอย่างยิ่งสำหรับชาวแมงป่อง จริงๆก็คือเรื่องของดาววิญญาณต่างๆเนี่ยที่มาลายล้อมคุณเนี่ย ที่มามีอิทธิพลต่อชาวพิจิกเนี่ย พวกเขาเหล่านั้นให้อภัยคุณหมดแล้วนะครับมันจึงทำให้จิตของคุณ ชาวพิจิกเนี่ยเบามากยิ่งขึ้นมีโอกาสที่จะ ลบล้างของเก่า ที่มันไม่ดีเนี่ยมาตั้งแต่อดีตเนี่ยที่มันเป็นปัญหาที่มันฉุดรั้งความอุดมสมบูรณ์ของคุณเนี่ยด้านเศรษฐกิจของคุณเนี่ยมันถูกทำให้ออกไปเยอะแล้วหรือหมดไปนั่นเองนะครับมันจึงทำให้โอกาสที่ชาวพิจิกเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านที่ต้องการเนี่ย มากยิ่งขึ้นนับแต่จากนี้นั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับงานของคุณชาวพิจิกนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยในการใช้พลังทางสมองในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปจงได้ในเรื่องงานเนี่ยเพื่อให้ไปต่อได้ในระยะยาวก็จริงอยู่นะครับเพียงแต่ว่าด้วยการที่คุณรู้รากฐานความเป็นมาของงานของสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นอย่างดีเนี่ยและคุณก็รู้ด้วยนะครับว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่และต่อไป คุณจะทำอะไร ที่มันจะทำให้คุณอยู่รอดได้ในระยะยาวและสามารถที่จะขยายตัว เป็นแนวโน้มแห่งเทรนด์ที่จะคงชื่อเสียงที่ดีต่อไปในอนาคตอีกด้วยนั่นเองนะครับคุณรู้ว่าคุณจะทำอย่างไรแต่ตอนนี้คุณจะต้องแก้ปัญหาทีละเปาะทีละเปาะก็เท่านั้นเองนะครับ และเมื่อดาวอังคารย้ายมาวันที่ 12 กันยายนที่ถึงนี้นะครับก็จะทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของชาวพิจิกมีมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับเหตุผลเพราะว่านะครับคุณนั้นเป็นคนที่บริหารเสน่ห์เก่งมากๆและสามารถสร้างแรงดึงดูดที่ดีในการคบค้าสมาคมไปทั่วนั่นเองนะครับกับคนรอบข้างเนี่ยเรียกได้ว่าใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชื่นชมใครเห็นใครก็ มองว่าคุณเป็น popular ในดวงใจของพวกเขานั่นเอง แม้ว่าจะชอบทำอะไรที่มันไม่ค่อยเอาจริงเอาจังนักในบางครั้งแต่คุณก็มีหัวใจในการปรองดองสร้างความรู้รัวๆและทำให้ศัตรูที่เคยไม่ชอบหน้าขี้หน้าคุณเนี่ย หรือ ศัตรูคู่อาฆาตของคุณนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็ต่างให้อภัยคุณหมดแล้วนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า เรื่องแย่ๆหรือเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มหมดไปอีกด้วยนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วเตรียมรับความบริบูรณ์ความสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของคุณได้เลยสำหรับชาวพิจิก การงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณนั้นชาวพิจิกเนี่ยอยากให้ผลประโยชน์เก่าๆเนี่ย ในเรื่องของงานเนี่ยที่มันยังค้างๆคาๆเนี่ยที่มันยังไม่เสร็จสิ้นสักทีเนี่ยให้มันผลิดอกออกผลมากกว่าเดิมหรือให้มันสามารถที่จะทำกำไรให้กับคุณมากกว่าเดิมและให้วิบากกรรมดังกล่าวเนี่ยที่เคยมีมาต่างๆที่เคยมีทั้งหมดเนี่ยให้มันจบสิ้นสักทีนั่นเองประมาณนี้ ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการเงินสำหรับชาวพิจิกกันบ้างนะครับปัญหาของคุณก็คือเงินสดในมือของคุณนั้นนะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยจะลงตัวนักอาจจะมีค่าใช้จ่ายจากการเริ่มต้นใหม่ๆหรือการวางรากฐานใหม่ๆหรือค่าใช้จ่ายในการดูแลลูกๆหลานๆของคุณหรือใช้ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของคุณเป็นหลักนะครับ แต่ความช่วยเหลือทางการเงินของคุณเนี่ยจะดีมากยิ่งขึ้นจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นเครดิตของคุณก็จะดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับชื่อเสียงเกียรติยศของคุณก็จะกระจรกระจายไปมากกว่าเดิมอีกด้วยหลายเท่าตัวทีเดียวนะครับคุณจะเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับความเป็นอยู่ของคุณนั้นจะสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรต่างๆนั้นในปัจจุบันและในอดีตที่ผ่านมานั้นนะครับให้อภัยคุณหมดแล้วนั่นเองนะครับประมาณนี้มันจึงทำให้สิ่งที่คุณยังขาดอยู่เนี่ยจะค่อยๆได้รับมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเตรียมรับความ ชื่นใจต่อไปได้เลยนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณชาวพิจิกคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้หนี้สินเก่าๆเนี่ยหรือสภาพคล่องที่เคยมีปัญหาทั้งหมดเนี่ยให้มันหมดไปทันทีนะครับเพื่อคุณจะได้โล่งโปร่งสบายไม่หนักตัวทำอะไรก็เบาใจเบากายนะครับและใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปนะครับมาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวพิจิกกันบ้างหัวใจของพวกคุณนั้นดีมากยิ่งขึ้น ดีก็เพราะว่าพลังแห่งความดีงามพลังแห่งความเมตตาของคุณเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งดีๆมาสู่คุณมากยิ่งขึ้นการกระทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแบบคบกับใครเนี่ยก็ง่ายและมีน้ำใจไมตรีนะครับ บวกกับความโอบอ้อมอารีต่างๆเนี่ยอย่างเป็นที่สุดเนี่ยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นที่ตั้งเนี่ยและมีความผูกพันกับแม่ของคุณมีความผูกพันกับญาติฝ่ายผู้หญิงเนี่ยการรักบ้านการรักครอบครัวต่างๆเนี่ยและพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยให้มันอยู่ในสภาวะที่ดีนะครับสิ่งไหนที่มันอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยเนี่ย และคุณสามารถที่จะทำการแก้ไขเนี่ยและสร้างเสน่ห์ต่างๆเนี่ยรวมถึงการบริหารส่วนต่างเนี่ย เหล่านี้มันล้วนเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้ความรักของพวกคุณดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนคนโสดเนี่ยมักจะมีแรงดึงดูดทางเพศกับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นนะครับใครๆก็อยากมาคุยกับคุณมากยิ่งขึ้นอีกด้วยในช่วงเวลานี้นั่นเอง แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนนะครับที่คุณชาวพิจิกปรารถนาต้องการคำตอบก็คือคุณอยากได้ คนรักที่มีความรู้ความสามารถที่สามารถที่จะต่อยอด และทำให้เขาเรียกว่ายิ่งสามารถทำให้เนี่ยช่วยเหลือคุณได้ให้ผลสำเร็จมากยิ่งขึ้น ในเรื่องงานต่างๆเนี่ยที่ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยคุณยิ่ง happy นะครับคุณอยากได้คนรักเนี่ยที่มาช่วยให้อาชีพของคุณที่คุณทำอยู่นั้นประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนั่นเองประมาณนี้ ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับดาวเด่นสำหรับชาวลัคนาและราศีพิจิก ในช่วงเวลานี้ก็คือเลข 1 เลข 2 และเลข 4 จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีพิจิกดูดวงช่วง 24 สิงหาคมถึง 22 กันยายน 68 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ